หีบพระธรรมโบราณ ศิลปสมัยอยุธยาอายุกว่า 400 ปี เตรียมขึ้นทะเบียนคุ้มครอง อธิบดีกรมศิลปากร ลงพื้นที่เมืองสองแควติดตามความคืบหน้าการสร้างพิพิธภัณฑ์พระพุทธชินราช พร้อมเยี่ยมชมโบราณสถานวัดสำคัญหลายแห่งที่พิษณุโลก โดยที่วัดราชบูรณะได้ชมหีบพระธรรมโบราณ หาดูยาก ศิลปสมัยอยุธยาคาดมีอายุกว่า 400 ปี เตรียมขึ้นทะเบียนคุ้มครองและอนุรักษ์ วันที่ 8 ตุลาคม 63 ที่วัดราชบูรณะ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก พระครูสิทธิธรรมวิภัช เจ้าอาวาสวัดราชบูรณะ ให้การต้อนรับนายประทีป เพ็งตะโก อธิบดีกรมศิลปากร พร้อมคณะที่ได้เดินทางมาเยี่ยมชมโบราณสถาน และติดตามการบูรณะซ่อมแซมจิตรกรรมฝาผนังจากเหตุเพลิงไหม้อุโบสถเมื่อปลายปี 2562 ที่ผ่านมา พร้อมกับเดินชมการสร้างพระนางพญา องค์ใหญ่ขนาดหน้าตักกว้าง 8 เมตร กว้าง 4 เมตร สูง 12 เมตร หล่อด้วยทอง เงิน เงินยวง หรือเป็นการเททองหล่อด้วยปัญจโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์จำนวน 12 ตัน ก่อนเดินทางไปเยี่ยมชมโบราณวัตถุที่กุฏิเจ้าอาวาสวัดราชบูรณะ นายประทีป เพ็งตะโก อธิบดีกรมศิลปากรกล่าวว่าการเดินทางมาวัดวันนี้เพื่อมาติดตามการสร้างพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระพุทธชินราช ซึ่งดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่ปี 2557 ช่วงนี้ใกล้เสร็จจึงเดินทางมาตรวจดูความเรียบร้อย ซึ่งพิพิธภัณฑ์ยังต้องมีการปรับปรุงอีกเล็กน้อยก่อนเปิดให้ประชาชนได้ชม ส่วนการเดินทางมาเยี่ยมวัดราชบูรณะ ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญ มีงานสถาปัตยกรรม งานจิตรกรรม เจดีย์โบราณสถานต่างๆ ในอนาคตต้องมีการรักษาไว้ ซึ่งทางกรมศิลปากรกับทางวัดราชบูรณะร่วมกันบูรณะมาระยะหนึ่งแล้ว เนื่องจากจิตรกรรมฝาผนังจากเหตุเพลิงไหม้เมื่อปลายปีที่ผ่านมามีการบูรณะซ่อมแซม ซึ่งมีความคืบหน้าบูรณะใกล้เสร็จแล้ว พร้อมกันนี้ยังได้เยี่ยมชมโบราณวัตถุที่มีคุณค่าของวัดทั้งหีบพระธรรม ตู้พระธรรม พระพุทธรูปโบราณล้ำค่า โดยได้พูดคุยกับทางวัดว่าน่าจะมีการจัดเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อแสดงให้ประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้ โดยจะต้องปรึกษากับทางเจ้าอาวาสวัดราชบูรณะอีกครั้ง เพื่อดำเนินการทางกรมศิลปากรพร้อมสนับสนุนที่จะทำพิพิธภัณฑ์ดังกล่าว ส่วนเรื่องหีบพระธรรมโบราณที่พบอยู่ในวัดคาดว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนกลางอายุมากกว่า 400 ปี ซึ่งสอดคล้องกับศิลปะแถบภาคเหนือที่เป็นงานสลักไม้เป็นช่วงที่อยุธยามีศึกสงครามกับทางล้านนาซึ่งมีพื้นที่กันชนคือที่พิษณุโลกและสุโขทัยดังนั้นจึงเป็นแหล่งปะทะทางศิลปกรรมที่มีอิทธิพลมาจากล้านนาและอยุธยามาผสมผสานกันดังนั้นหีบพระธรรมจึงเป็นร่องรอยหลักฐานหนึ่งที่มีลวดลายอิทธิพลศิลปะจีนทำนองเดียวกับงานปูนปั้นที่พบในวัดนางพญาศรีสัชนาลัยสุโขทัยซึ่งนับเป็นวัตถุโบราณสำคัญดังนั้นจึงขอให้ทางวัดขึ้นทะเบียนเพื่อจะได้ปกป้องคุ้มครองและรักษาไว้ทางกรมศิลปากรจะได้เข้ามาช่วยอนุรักษ์ต่อไปขอขอบคุณที่มาข่าวจากแนวหน้าขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ